บางคนก็กระเพาะอาหาร เศร้าได้ก็เศร้าเด้อคนอีสานบ้านเฮาส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็มักจะกิน กินเหล้าขาวกันนะครับพี่น้องครับมันแรงนะมันถึงใจดีแต่ว่ามันมีพิษนะ มันมีพิษภัยต่อร่างกายนะครับพวกเราจะกินไปอย่างไร กินว่ากินข้าวกินน้ำบางคนนะ กินแต่เหล้าอย่างเดียวว่ากินกับแกล้มบ่ได้ผมว่าหักว่า เปล่าเปล่าผมว่า มันกัดกระเพาะตัวครับ กัดกระเพาะ ผมเห็นบางคนช็อกนะครับเข้าโรงพยาบาลช็อกดิ้นซักไปเลยนะครับซัก อ่าอายุยังบ่หลายสามสิบกว่าปีนะยังเป็นเลยนะ เพราะฉะนั้นเศร้าได้ก็เศร้าเด้อพี่น้องเด้อเรา เสมอบ่มันฮู้บ่ฮู้ว่ามันเฮ็ดจังไดนะพี่น้อง สวัสดีครับคุณจิตนาคุณป้าตู่พัฒน์สวัสดีครับ รู้สึกว่ามันสิใส่สาร แรงเกินไปนะครับพี่น้องเนาะ แม่เอื้อสวัสดีครับ เศร้าเด็กเศร้าบอก พี่ๆน้องๆกันทุกทุกคนนะครับพี่น้อง กินเจ้าพ่อหอมปากหอมคอพ่อกินข้าวแซ่บเรา กับพ่อมั้งเราพี่น้องเราบางคนกินหลายเกินไป อันนี้เช่น มีประสบการณ์เช่นกับบอกพี่น้องฟังนะพี่น้อง ผลกระทบมัน มัน เสียระยะยาวพี่น้องครับ เสียคนเนาะ บ่มีหยังดีขึ้นหรอก กินพอกินข้าวแซ่บพอนะครับบ่ต้องไปกินหลาย ก็สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับอีกห้านาทีหกนาทีพอนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บพนมไพรก็จะไปรอหาเงินนะครับ บ่ได้พิมพ์สวัสดีพี่น้องก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องครับ อ่า สวัสดีปากเอาเด้อ <laughs> อันนี้ว่าบ่เก็บบ่บ่สวัสดีนะพี่น้องเนาะสวัสดีเอานะครับคนขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะ มาบ่หลายดอกแต่ว่าบางทีมันอาจจะบ่เห็นเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่ธนพรคุณ พี่จิตนานะครับแม่เอื้อนะครับ ป้าสุภาธรรมนะครับแม่เอื้อ น้องกระจูนะครับคุณกระจูนะครับ ก็ทุกคนในนี้ที่มาเนี่ยก็คงไม่กินนะผมรู้อยู่ว่าไม่กินนะ เพราะว่ารุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ใช่รุ่นเด็กวัยรุ่นเนาะ เด็กวัยรุ่นนี่มันคงไม่ได้มันคงรับสนุก แต่กินพอหอมปากหอมคอไม่ต้องกินเยอะนะกินเหล้า เพราะมันใส่สารหนูสารอะไรก็ไม่อะไรนะยาฆ่าหญ้านะครับ เหมือนมันใต้ผ่อนส่งนะครับ ขอบคุณป้าแมวนะครับขอบคุณป้าเดือนนะครับ พี่ธนพรเล่าเรื่องป้าเดือนนะครับขอบคุณนะครับ พี่พรไพศาล <coughs> คุณตุ๊กเป็นโปรตุเกสนะครับ ใจบุญนะครับขอบคุณนะครับคุณกาซ่านะครับ คุณสุรีวีระนะครับขอบพระคุณมากนะครับ น้องสุภาพคนสวยนะครับขอบคุณมากครับน้องสุภาพ ไม่ได้แวะไปเลยตอนเช้าๆนะ บางทีเคนก็ตื่นทันบ้างไม่ทันบ้างนะพี่น้องไม่ได้แวะไป ที่เห็นก็ไปนะครับไม่เห็นก็ไม่ไป แล้วแต่โอกาส สิบสี่ล้านดวงใจนะครับขอบคุณมากมายกายกองสยองขวัญ <laughs> โอ้ยโทรศัพท์ก่อยกัน จะก็เป็นใจหรอกนะครับ หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่ครับเมื่อกี้นี่ก็ได้ เมื่อกี้ว่าจะเกิดไล่นอนนะครับ มันหมุนนะครับนี่หมุนนะครับ จะก็เป็นอย่างนะครับมันมาหมุนนะครับ สิบห้าทีแล้วนะครับเกมพนมไพรก็ต้องขออนุญาต ล่ำลาพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจทุกคนเลยนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกคนนะครับพี่น้องครับ ผมไม่อย่างไรเราก็คือขึ้นไปตามศาสตร์นะครับพี่น้องครับ อ่าบ่ได้เฮ็ด